14 หนังพี่น้องกัสลองสองปีบ หนังที่มีเนื้อหาและพล็อตคล้ายๆกัน แถมยังออกฉายในเวลาไล่เลี่ยกัน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpoilGun วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนังดัง 14 เรื่อง ที่ดันมีหน้าหนังและเนื้อหาไปในทางเดียวกัน แถมยังออกฉายในเวลาไล่เลี่ยกัน จนบางครั้งทำคนดูสับสนว่าเป็นหนังเรื่องเดียวกัน จะมีเรื่องไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แชร์คอมเมนต์และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok SpoilGun ของเรากันด้วยนะครับ และตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางง่ายๆ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ คู่ที่ 1 Dante's Peak และ Volcano หนังออกฉายปี 1997 Dante's Peak กำกับโดยโรเจอร์ โดนัลสัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักภูเขาไฟวิทยาที่ชื่อว่าแฮร์รี่ ดาลตัน นำแสดงโดยเพียร์ส บรอสแนน เขาได้มาที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Dante's Peak เพื่อตรวจสอบภูเขาไฟที่เงียบสงบ แต่กลับพบสัญญาณเตือนภัยภูเขาไฟที่ใกล้จะระเบิด เขาพยายามแจ้งเตือนชาวเมือง แต่กลับถูกขัดขวางจากเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่น เพราะกลัวว่าเศรษฐกิจในเมืองจะพัง สุดท้ายภูเขาไฟก็ระเบิดทำให้เกิดภัยพิบัติที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ส่วน Volcano นั้นกำกับโดยมิก แจ็กสัน หนังเล่าเรื่องเกี่ยวกับการระเบิดของภูเขาไฟใต้เมืองลอสแองเจลิสที่แทบจะไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ เจ้าหน้าที่ไมค์ โรกหัวหน้าฝ่ายฉุกเฉินของเมืองนำแสดงโดยทอมมี่ ลีโจนต้องร่วมมือกับดรเอมี่ บาร์นส์นักธรณีวิทยานำแสดงโดยแอน เฮสเพื่อหยุดยั้งการระเบิดของลาวาและพยายามช่วยชีวิตประชาชนเอาไว้ให้ได้ ความเหมือนกันของหนังทั้งสองเรื่อง หนังทั้งสองเรื่องนั้นเกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดและผลกระทบที่ตามมา ตัวละครหลักนั้นเป็นนักภูเขาไฟวิทยาหรือเป็นนักธรณีวิทยาทั้งคู่ และก็มีฉากการทำลายล้างของภูเขาไฟและการพยายามช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติ ความแตกต่าง Dante's Peak นั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ภูเขาไฟ การเล่าเรื่องนั้นมุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างแฮร์รี่ ดาลตันและชาวเมือง รวมถึงการพยายามเตือนภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น ส่วน Volcano นั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ลอสแองเจลิส เป็นการเล่าเรื่องที่มุ่งเน้นไปที่การจัดการภัยพิบัติในเมือง และการป้องกันให้ความช่วยเหลือผู้คนในสถานการณ์ฉุกเฉิน Dante's Peak นั้นใช้ทุนสร้างประมาณ 116 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 176 ล้านดอลลาร์ ส่วน Volcano นั้นทุนสร้างประมาณ 90 ล้าน และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 122 ล้านดอลลาร์ ด้านผลการตอบรับนั้น Dante's Peak ได้รับคำวิจารณ์ผสมผสานจากนักวิจารณ์ที่ชื่นชมความสมจริงของฉากภัยพิบัติและการแสดงของเพียร์ส บรอสแนน ขณะที่บางคนรู้สึกว่าบทภาพยนตร์นั้นมีความซ้ำซากและขาดความน่าตื่นเต้น ส่วน Volcano นั้นได้รับคำวิจารณ์ผสมผสานเหมือนกัน แต่แม้จะได้รับคำชมจากฉากแอคชั่นและการแสดงของทอมมี่ ลีโจนส์ว่าดีนักหนา แต่หลายคนกลับวิจารณ์ว่าพล็อตเรื่องนั้นไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย สิ่งที่น่าสนใจในหนังสองเรื่องนี้ ใน Dante's Peak นั้นมีฉากที่รถยนต์ขับผ่านแม่น้ำลาวา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้วิจารณ์กันว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ในชีวิตจริง ส่วน Volcano นั้นได้ใช้เอฟเฟกต์พิเศษมากมายในการสร้างภาพลาวาไหลในเมืองใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายมากในสมัยนั้น คู่ที่ 2 Armageddon และ Deep Impact หนังออกฉายปี 1998 Armageddon นั้นกำกับโดยไมเคิลเบย์เมื่อนักวิทยาศาสตร์พบว่าอุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังมุ่งหน้ามายังโลก ทีมงานของนาซาที่นำโดยแดนทรูแมนนำแสดงโดยบิลลี่บ๊อบทอร์ตันต้องนำทีมขุดเจาะน้ำมันที่นำโดยแฮร์รี่สแตมเปอร์นำแสดงโดยบรูซวิลลิสขึ้นไปทำภารกิจขุดเจาะและวางระเบิดนิวเคลียร์บนอุกกาบาตเพื่อจะเบี่ยงเบนทิศทางของมันเพื่อหาทางช่วยมนุษยชาติเอาไว้ให้ได้ ส่วน Deep Impact นั้นกำกับโดยมิมี่เลเดอร์เรื่องราวมีอยู่ว่าเมื่อนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งได้ค้นพบอุกกาบาตที่กำลังมุ่งหน้ามายังโลกเหล่านักวิทยาศาสตร์จึงต้องรีบหาทางป้องกันภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่ผู้คนทั่วโลกต้องเตรียมตัวเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย ความเหมือนของหนังทั้งคู่ ทั้งสองเรื่องนั้นเกี่ยวกับอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่มุ่งหน้ามายังโลก และก็มีภารกิจที่ต้องขึ้นไปในอวกาศเพื่อพยายามหยุดยั้งอุกกาบาตและก็มีธีมของความเสียสละและความหวัง ส่วนความแตกต่างนั้น Armageddon มุ่งเน้นไปที่การส่งทีมวิศวกรและนักขุดเจาะน้ำมันขึ้นไปในอวกาศเพื่อทำภารกิจในการระเบิดดาวเคราะห์น้อย มีความเป็นแอคชั่นสูงกว่า ส่วน Deep Impact นั้นมุ่งเน้นไปที่การเตรียมตัวและการป้องกันตัวจากดาวหาง รวมถึงผลกระทบต่อชีวิตและสังคม มีความเป็นดราม่าและเป็นวิทยาศาสตร์มากกว่า Armageddon นั้นใช้ทุนสร้างประมาณ 140 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 553 ล้านดอลลาร์ ส่วน Deep Impact นั้นทุนสร้างประมาณ 80 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 349 ล้านดอลลาร์ ด้านผลการตอบรับ Armageddon ได้รับความชื่นชมที่หลากหลาย แม้จะมีคำวิจารณ์ว่าพล็อตเรื่องไม่สมเหตุสมผล และก็มีการนำเสนอที่เกินจริง แต่ผู้ชมหลายคนนั้นก็ชื่นชอบฉากแอคชั่นและการแสดงของบรูซวิลลิส ส่วน Deep Impact นั้นได้รับคำวิจารณ์ในแง่ดี ทั้งในแง่ของพล็อตเรื่องและการสร้างความตึงเครียด แต่ก็มีบางคนวิจารณ์ว่าเรื่องราวของหนังนั้นขาดความน่าตื่นเต้น และก็ขาดฉากแอคชั่นเจ๋งๆ ข้อมูลที่น่ารู้ Armageddon นั้นถูกนำเสนอในบทเรียนการฝึกอบรมนาซาเพื่อสอนถึงเรื่องการระบุข้อผิดพลาดทางวิทยาศาสตร์ ส่วน Deep Impact นั้นได้ทำงานร่วมกับนาซาในการสร้างฉากที่สมจริง และก็ได้ใช้ข้อมูลจริงเชิงวิชาการในการพัฒนาบทภาพยนตร์ด้วย คู่ที่ 3 Antz และ A Bug's Life หนังออกฉายปี 1998 Antz กำกับโดยเอริก ดาร์เนลและก็ทิมจอห์นสัน เป็นเรื่องราวของมดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซีที่เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตในรังมด และต้องการจะหาทางทำให้ชีวิตของตัวเองได้มีค่ามากขึ้น เขาได้พบกับเจ้าหญิงบาล่า และก็ร่วมเดินทางผจญภัยไปกับเธอ และเกิดเหตุการณ์มากมายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเหล่ามดไปตลอดกาล ส่วน A Bug's Life นั้นกำกับโดยจอห์นเลสเตอร์ เรื่องราวของมดที่ชื่อว่าฟลิกที่พยายามหาวิธีป้องกันรังมดของเขาจากการถูกคุกคามโดยพวกตั๊กแตน ฟลิกออกเดินทางเพื่อตามหาผู้ช่วย และก็พบกับกลุ่มแมลงต่างๆ ในคณะละครแมลงที่มาคอยช่วยเหลือพวกเขา และก็ได้ค้นพบตัวตนและมิตรภาพของพวกเขาทุกตัว ความเหมือนของหนังทั้งคู่ หนังทั้งสองเรื่องนั้นเป็นหนังแอนิเมชันเกี่ยวกับชีวิตของมด มีตัวละครหลักที่เป็นมดพยายามหาทางเปลี่ยนแปลงชีวิตและสังคมของตัวเอง และมีฉากแอคชั่นและการผจญภัยในโลกของแมลง ส่วนความแตกต่างนั้น Antz นั้นเนื้อเรื่องจะมุ่งเน้นไปที่การต่อต้านการปกครอง และการค้นหาตัวตนในสังคมของมด หนังมีเนื้อหาที่จริงจังและเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ส่วน A Bug's Life นั้นเนื้อเรื่องมุ่งเน้นไปที่การผจญภัยและการรวบรวมพลังของแมลงเพื่อเอาชนะศัตรู หนังมีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับครอบครัวและก็เด็ก Antz ใช้ทุนสร้างประมาณ 60 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 171 ล้านดอลลาร์ ส่วน A Bug's Life นั้นทุนสร้างประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 363 ล้านดอลลาร์ ด้านผลการตอบรับ Antz ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากสำหรับการนำเสนอเรื่องราวที่มีความลึกซึ้ง และการแสดงเสียงพากย์ของ Woody Allen แต่ก็มักถูกเปรียบเทียบกับ A Bug's Life เป็นประจำ ส่วน A Bug's Life นั้นได้รับคำวิจารณ์ที่ดีในเรื่องของการสร้างแอนิเมชันที่สวยงาม และเรื่องราวที่เหมาะสมกับทุกวัย ข้อมูลที่น่าสนใจ Antz เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแรกของ DreamWorks และมีการนำเสนอเรื่องราวที่มีความมืดมนและเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ส่วน A Bug's Life นั้นเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องที่ 2 ของ Pixar และเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่เปิดตัวการใช้เทคโนโลยีแอนิเมชันใหม่ๆ ที่เพิ่มความสมจริงของภาพและการเคลื่อนไหวแบบก้าวกระโดดหลังจากหนังเรื่อง Toy Story ภาคแรก คู่ที่ 4 The Matrix หนังออกฉายปี 1999 และ The eXistenZ หนังออกฉายปี 1998 The Matrix กำกับโดยลาน่าและลิลลี่วาชาวสกี้ เรื่องราวของนีโอนำแสดงโดยคีอานู รีฟ นักแฮกเกอร์ที่ค้นพบว่าโลกที่เขาอาศัยอยู่นั้นเป็นเพียงโปรแกรมจำลองที่ถูกสร้างขึ้นโดยเครื่องจักรที่ปกครองมนุษย์ และเขาต้องร่วมมือกับกลุ่มต่อต้านเพื่อต่อสู้กับเครื่องจักรเพื่อจะปลดปล่อยมนุษย์จากการเป็นทาส ส่วน eXistenZ นั้นกำกับโดยเดวิดโคเนนเบิร์ก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกาวเลอร์นำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ เจสันลีเธอเป็นนักออกแบบเกมเสมือนจริง ที่ต้องหลบหนีจากกลุ่มที่พยายามฆ่าเธอ ในขณะเดียวกันเธอก็ต้องเข้าไปในโลกของเกมเสมือนจริงที่ชื่อว่า eXistenZ แต่พอเข้าไปแล้วโลกความเป็นจริงและโลกเสมือนก็เริ่มสับสนและทับซ้อนกันจนแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรปลอมอีกต่อไป ความเหมือนของหนังทั้งคู่ ทั้งสองเรื่องพูดถึงแนวคิดของความเป็นจริง และการถูกบิดเบือนหรือควบคุมโดยสิ่งที่เหนือธรรมชาติ มีธีมเกี่ยวกับการค้นหาความจริงและพยายามแยกโลกเสมือนออกจากโลกจำลอง ส่วนความแตกต่างนั้น The Matrix เนื้อเรื่องมุ่งเน้นไปที่โลกที่ถูกสร้างขึ้นโดยคอมพิวเตอร์ และการต่อสู้กับเครื่องจักรที่มีการผสมผสานระหว่างแอคชั่นและปรัชญาที่เกี่ยวกับการรับรู้และความเป็นจริง ส่วน eXistenZ นั้นมุ่งเน้นไปที่การสำรวจความเป็นจริงในเกมเสมือน และต้องพยายามแยกความเป็นจริงออกมาให้ได้ โดยมีบรรยากาศที่แปลกประหลาดและชวนสับสน และความน่ากลัวจากความเป็นจริงที่เริ่มผสมปนเปกับโลกเสมือน จนทำให้ตัวเอกของเรื่องนั้นเริ่มแยกไม่ออก ด้านของทุนสร้างและรายได้ The Matrix ทุนสร้างประมาณ 63 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 466 ล้านดอลลาร์ ส่วน eXistenZ นั้นทำรายได้ทั่วโลกไปเพียง 2.7 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างประมาณ 15 ล้านดอลลาร์ ผลการตอบรับ The Matrix ได้รับคำวิจารณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการสร้างสรรค์และเทคนิคการถ่ายทำที่ทันสมัยในยุคนั้น เช่นการใช้เทคนิค Bullet Time จนทำให้เป็นที่รู้จักในโลกภาพยนตร์ในยุคนั้น และได้รับรางวัลมากมาย จนกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไซไฟที่มีอิทธิพลสูงสุดในประวัติศาสตร์ eXistenZ นั้นได้รับคำวิจารณ์ที่ดีในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ แต่ตัวหนังกลับไม่เป็นที่นิยมในวงกว้างมากนัก ข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับ The Matrix นั้นได้บัญญัติคำใหม่ว่า Bullet Time ซึ่งเป็นเทคนิคการถ่ายทำฉากแอคชั่นที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องนี้ และกลายเป็นคำที่ถูกใช้กันทั่วไปในวงการภาพยนตร์ ส่วน eXistenZ นั้นใช้การออกแบบที่น่าสนใจในการสร้างโลกเสมือนและเทคโนโลยีที่มีลักษณะเฉพาะ โดยการใช้สัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับสิ่งประดิษฐ์ของเกม เพื่อแสดงถึงการเชื่อมโยงระหว่างความจริงและโลกเสมือน คู่ที่ 5 The Prestige และ The Illusionist หนังออกฉายปี 2006 The Prestige กำกับโดยคริสโตเฟอร์โนแลนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักมายากล2คนคือโรเบิร์ตแองเกียนำแสดงโดยฮิวจ์แจ็คแมนและอัลเฟรดบอร์เดนนำแสดงโดยคริสเตียนเบลที่เป็นคู่แข่งกันในการทำการแสดงมายากล พวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะกันและกัน ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง ส่วน The Illusionist นั้นกำกับโดยนีลเบอร์เกอร์เป็นเรื่องราวของนักมายากลหนุ่มที่ชื่อว่าไอเซนเฮมนำแสดงโดยเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันที่ใช้ความสามารถทางมายากลของเขาเพื่อท้าทายเจ้าชายเลโอโพลและเปิดโปงอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมเพื่อเขาจะได้กลับมาพบกับคนรักของเขาอีกครั้ง ความเหมือนของหนังทั้งคู่ ทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักมายากลและการแสดงมายากล มีธีมของการแข่งขันและการท้าทายซึ่งกันและกัน ส่วนความแตกต่างนั้น The Prestige เป็นหนังที่มีบรรยากาศที่ตึงเครียดและมืดมน เน้นการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนและการเปิดเผยความสำคัญทีละน้อยทีละน้อย เนื้อหาเน้นไปที่การแข่งขันระหว่างนักมายากล2คนที่มีความทะเยอทะยานสูง ซึ่งนำมาสู่การทรยศและการแก้แค้น ส่วน The Illusionist นั้นหนังมีบรรยากาศที่โรแมนติกมากกว่า และเน้นไปที่ความรักและการต่อสู้กับอำนาจรัฐ และพยายามใช้มายากลเพื่อเปิดโปงการทุจริตของรัฐ ด้านของทุนสร้างและรายได้ The Prestige ใช้ทุนสร้างไปประมาณ 40 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ทั่วโลกประมาณ 109 ล้านดอลลาร์ ส่วน The Illusionist นั้นทุนสร้างประมาณ 16.5 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 87 ล้านดอลลาร์ ผลการตอบรับ The Prestige ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีเยี่ยม นักวิจารณ์ชื่นชมในเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนและการแสดงของฮิวจ์แจ็คแมนและคริสเตียนเบล ภาพยนตร์ได้รับการยกย่องในเรื่องของการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่ และเทคนิคภาพยนตร์ที่น่าประทับใจ ส่วน The Illusionist นั้นได้รับคำวิจารณ์ที่ดีเช่นกัน แม้จะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับ The Prestige แต่ก็ได้รับคำชมในเรื่องของบรรยากาศที่สวยงามและการแสดงที่ดีของเอ็ดเวิร์ดนอร์ตัน ข้อมูลที่น่าสนใจ The Prestige นั้นคริสโตเฟอร์โนแลนได้ใช้เทคนิคการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนและการพลิกผันหลายครั้งต่อหลายครั้งเพื่อให้ผู้ชมคาดไม่ถึง ส่วน The Illusionist นั้น ภาพยนตร์ที่ถูกถ่ายทำในสถานที่จริงในกรุงปรากและสาธารณรัฐเช็กเพื่อสร้างบรรยากาศยุโรปยุคเก่าขึ้นมา จึงทำให้บรรยากาศของหนังนั้นมีความสมจริงมาก คู่ที่ 6 Friends with Benefits และ No Strings Attached หนังออกฉายปี 2011 Friends with Benefits นั้นกำกับโดยวิล กลักเป็นเรื่องราวของเจมี่ที่นำแสดงโดยมิลาคูนิสและดีแลนนำแสดงโดยจัสตินทิมเบอร์เลกที่ตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์กันแบบไม่ผูกมัด แต่สุดท้ายพวกเขาก็พบว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามีความซับซ้อนมากกว่าที่พวกเขาคิด ส่วน No Strings Attached นั้นกำกับโดยเอเวนเรดแมนเป็นเรื่องราวของเอมมาที่นำแสดงโดยนาตาลีพอร์ตแมนและอดัมที่นำแสดงโดยแอชตันคูชเชอร์ที่ตกลงจะมีความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด แต่สุดท้ายพวกเขาก็พบว่าพวกเขาตกหลุมรักกันและกัน ความเหมือนของหนังทั้งคู่ ทั้งสองเรื่องเป็นหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด แต่สุดท้ายพวกเขากลับมีใจให้กันและกัน ส่วนความแตกต่างนั้น Friends with Benefit เน้นไปที่การพยายามที่จะไม่รักกันของตัวเอกทั้งคู่ แต่ No Strings Attached นั้นกลับเน้นไปที่การรู้ตัวว่าทั้งคู่ต่างตกหลุมรักกันและกัน และพยายามทำให้ความสัมพันธ์นั้นลงเอยด้วยดีสมหวัง ด้านทุนสร้างและรายได้ Friends with Benefit ทุนสร้างประมาณ 35 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 150 ล้านดอลลาร์ No Strings Attached ทุนสร้างประมาณ 25 ล้านดอลลาร์ และทำรายได้ทั่วโลกประมาณ 147 ล้านดอลลาร์ ผลการตอบรับนั้น Friends with Benefit ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีในเรื่องของเคมีระหว่างมิลาโคนิสและจัสตินทิมเบอร์เลกรวมถึงบทภาพยนตร์ที่มีความสดใสและตลกขบขัน ส่วน No Strings Attached นั้นได้รับคำวิจารณ์ที่ผสมผสานกัน บางคนชื่นชมการแสดงของนาตาลีพอร์ตแมนและแอชตันคุชเชอร์แต่บางคนกลับมีความรู้สึกว่าบทภาพยนตร์นั้นมีความซ้ำซากและจำเจ ข้อมูลที่น่าสนใจ Friends with Benefits นั้น ภาพยนตร์ได้มีการใช้เพลง Closing Time ของ Semisonic ในหลายฉาก ซึ่งกลายเป็นเพลงที่ถูกจดจำได้มากที่สุดในภาพยนตร์ ส่วน No Strings Attached นั้นนาตาลีพอร์ตแมนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Globe สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในภาพยนตร์ตลกหรือเพลง คู่ที่ 7 Mirror Mirror และ Snow White and the Huntsman หนังออกฉายปี 2012 Mirror Mirror กำกับโดยทาซิมซิง เป็นเรื่องราวของ Snow White นำแสดงโดย Lily Collins ที่ต้องหนีจากแม่เลี้ยงใจร้ายคือ Queen Clementina ที่นำแสดงโดย Julia Roberts และเธอต้องหาวิธีทวงบัลลังก์จากราชินีใจร้ายคืนมา ด้วยความช่วยเหลือจากกลุ่มคนแคระที่มีความสามารถพิเศษ ส่วน Snow White and the Huntsman กำกับโดย Rupert Sanders เป็นเรื่องราวของ Snow White ที่นำแสดงโดย Kristen Stewart ที่ต้องหนีจากแม่เลี้ยงใจร้ายคือ Queen Ravenna ที่นำแสดงโดย Charlize Theron และเธอก็ได้รับความช่วยเหลือจาก Huntsman ที่นำแสดงโดย Chris Hemsworth เพื่อจะทำลายราชินีและก็ทวงบัลลังก์ของเธอกลับคืนมา ความเหมือนของหนังทั้งคู่ ทั้งสองเรื่องเป็นการเล่าเรื่องราวใหม่ของนิทาน Snow White ที่มีตัวละครหลักเป็น Snow White และก็แม่เลี้ยงใจร้าย และมีธีมของการต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์กลับคืนมา ส่วนความแตกต่างนั้น Mirror Mirror มุ่งเน้นไปที่การเล่าเรื่องที่เป็นแฟนตาซีและตลก และมีการใช้สีสันที่ฉูดฉาดและก็ชุดที่โดดเด่น ส่วน Snow White and the Huntsman นั้นมุ่งเน้นไปที่การเล่าเรื่องแบบดราม่าและมืดมน มีฉากการต่อสู้และการผจญภัยที่เข้มข้น ด้านของทุนสร้างและรายได้ Mirror Mirror ทุนสร้างประมาณ 85 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 183 ล้านดอลลาร์ ส่วน Snow White and the Huntsman นั้นทุนสร้างประมาณ 170 ล้านเหรียญดอลลาร์ และสามารถทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ 396 ล้านดอลลาร์ ด้านผลการตอบรับนั้น Mirror Mirror ได้รับคำวิจารณ์ผสมผสานกัน นักวิจารณ์บางคนชื่นชมการนำเสนอที่มีสีสันและการแสดงของจูเลียโรเบิร์ต แต่บางคนกลับรู้สึกว่าพล็อตเรื่องและการกำกับนั้นยังไม่ดีพอ นักวิจารณ์บางคนก็เห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีความตลกและน่ารัก แม้จะไม่ได้มีความลึกซึ้งในด้านการแสดงเท่าที่คาดหวัง ส่วน Snow White and the Huntsman ได้รับคำวิจารณ์ที่ผสมผสานเช่นกัน แม้จะได้รับคำชื่นชมในเรื่องของการออกแบบภาพและการแสดงของชาร์ลิซ เทรอน แต่หลายคนก็วิจารณ์ว่าพล็อตเรื่องและการแสดงของคริสเตน สจวตนั้นขาดความลึกซึ้ง ภาพยนตร์ได้รับการยกย่องในเรื่องของความมืดมนและบรรยากาศที่เข้มข้น แต่ดารานั้นห่วยแตก ข้อมูลที่น่าสนใจ Mirror Mirror นั้นเป็นภาพยนตร์ที่ใช้การแต่งกายที่โดดเด่นโดยนักออกแบบที่ชื่อว่าไอโกะ อิชิโอกะ ซึ่งรวมถึงชุดที่สีสันสดใสและเครื่องแต่งกายที่เป็นแฟนตาซี ส่วน Snow White and the Huntsman นั้นเป็นภาพยนตร์ที่เน้นการใช้เทคนิคพิเศษในการสร้างฉากที่มืดมนและแฟนตาซี โดยเฉพาะฉากต่อสู้กับราชินีที่เต็มไปด้วยเอฟเฟกต์ตระการตามากมาย จบกันไปแล้วครับกับหนังดัง 14 เรื่องที่มีความคล้ายคลึงกัน การเปรียบเทียบภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกัน และก็ออกฉายในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น แสดงเห็นถึงว่าแม้จะเป็นหนังเรื่องเดียวกัน แต่ถ้ามีการเล่าต่างกันนั้น ก็สามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ๆต่อผู้ชมได้ และยังมีผลต่อความสำเร็จของหนังเรื่องนั้นด้วย ทั้งในด้านของรายได้และคำวิจารณ์ หนังเรื่องหนึ่งอาจนำเสนอไปในแนวทางแอคชั่นที่ตื่นเต้นเร้าใจ แต่อีกเรื่องกลับนำเสนอในแง่มุมของดราม่าและความผูกพันของตัวละครทำให้แม้หน้าปกหนังจะดูเหมือนกันหรือเป็นแนวเดียวกัน แต่การดำเนินเรื่องและผลกระทบต่อคนดูนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็อยู่ที่คนดูแล้วครับว่าจะเลือกหนังแนวไหนที่ถูกใจเรามากที่สุด ก่อนจากกันถ้าเพื่อนๆอยากฟังสรุปเนื้อหาหนังเก่าๆเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างกันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้ชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่